เที่ยงตรงนะครับนะ ลานจุดกลางเต็นท์ลำตะคองครับ เห็นไหมนะ ยี่สิบ สององศาโอ้ยโอเคกินข้าวเที่ยงบนที่กลางเต็นท์ลำตะคองเป็นไงบ้างที่มีแต่ดูกันนะจะวนกลับไปขึ้นเขาเขียวนิดนึง ตอนลงไป ไปเริ่มนึกความหลังหน่อย เพื่อนผมเคยเกือบเวสป้าหงายท้องที่เขาเขียวตรงทางขึ้นโค้งท้ายครับไปเบิ้ลคลัตช์ไงทางมันชัน ป่ะ โอ้ย ใหญ่เหรอสวยไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนเดิมอ่ะ โอ้เดี๋ยวนี้ก็ต่างกว่ายี่สิบปีแล้วมีร้านกาแฟวันนี้ด้วยอ่ะโอ้โหโคตรแจ๋วอ่ะ แต่ก่อนขึ้นมาเนี่ยหืมลำบากกันไม่มีอะไรด้วย มาอยู่บนเขาใหญ่อีกทีนึงอ่ะสวยเนาะผมคิดถึงเพื่อนๆว่ะ คิดถึงทุกๆคนเลยอยากขี่รถกันอีกแบบแต่ก่อนเลยนะ
ไปโคราชมาวันหนึ่ง
เหรอ
แล้วก็ไปนอน
เห็นไปแคมป์มา
ไปแคมป์ไปแคมป์มาแล้วก็มาขับรถเล่นกันนี่แหละ
มากครั
Merry Christmas
บ มากครับ ขอบคุณครับ
เขาชอบร้านนี้มากเลยอะ
นี่ใช่ไหม
ของน่ารักมาก
ที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่อาหารเดียวนะก็มีแบบมีกิจกรรมด้วยมี มี เอ ที วี ด้วยมีไบค์ด้วยมีเล่นมีเล่นว่าวด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่นะเล่นว่าวจริงๆอะไรเงี้ย
เล่นบอล
Hello, I'm back again. This is the ohhotolor ten YouTube channel. Today we are heading to Khao Yai National Park of Thailand. Before Christmas Day, enjoy the journey with us. Let's go! หลังจากที่เรากลับมาจากมาเลเซียครับ ก็ นึกคึกสนุกครับ เป็นช่วงของคริสต์มาสพอดีก่อนคริสต์มาสนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ ก็ ผมก็เลยเอ้ย เราไปเขาใหญ่ดีกว่าครับ โดยขึ้นทางปราจีนบุรีครับ แล้วก็ไปลงทางปากช่องครับ เพื่อที่จะไปเที่ยว MidWinter ด้วยและที่สำคัญเลยผมอะ อยากจะไปรำลึกถึงวัยเด็ก พวกผมเองนะครับ ที่เออะเออะแต่ก่อนเนี่ยก็ขี่เวสป้าขึ้นเขาใหญ่กันขี่แลมเบต้าขึ้นเขาใหญ่กัน ก็ผมไม่ได้มาที่นี่เกือบยี่สิบกว่าปีนะครับ ก็ มันจะเป็นยังไงบ้างครับ ผมจะไปรำลึกความหลังที่ไหนบ้างครับ เดี๋ยวไปตามกันดูครับผม วันนี้เราไปเจอกันแล้วครับ เราอยู่กันที่ลาน กลางเต็นท์ลำตะคองครับโห ยี่สิบสาม ยี่สิบสององศาวันนี้เขาใหญ่ครับ นี่ตอน สิบเอ็ดโมงนะ เพิ่งมาถึงโอเค วันนี้เราก็มา one day trip ครับ เราก็จะมาเขาใหญ่ มารำลึกความหลังหน่อย ไม่ได้มานี่เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ น่าจะหาขี่รถเล่นนั่งกินขนมกินข้าวครับลานกางเต็นท์ลำตะคองผมมากินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะไป น่าจะไปดูน้ำตกเหวสุวัตพาหมิวมิวไม่เคยไปครับ น้ำตกเหวสุวัต
อยากไป
ไป
ผาเดียวดายอยากอยู่คนเดียว
ผาเดียวดายเลยมาแล้ว
เอาเหรอ
อืม จริงๆอะมันควรจะไปขึ้นเขาเขียวด้วย เพราะว่าคนเขาเขียวมันก็จะขี่มอเตอร์ไซค์แบบขึ้นไปสูงเลยถ่ายรูปอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็จะไป มอสิงโตอ่างเก็บน้ำอะไรเงี้ย แล้วก็น่าจะลงทางฝั่ง ปากช่องครับเพื่อที่จะไป MidWinter ไปเที่ยวตอนเย็นๆแล้วก็จะกลับบ้านตอนเย็นๆนะครับโอเคพรุ่งนี้ไปทำงานกันต่อครับก็ โอเคเดี๋ยวไปขอไปกินข้าวก่อนที่ร้านค้าสวัสดิการตรงนี้ ไปง่ายๆครับ โอ้ยโอเคกินข้าวเที่ยงบนที่อ่างเก็บน้ำลำตะคองเป็นไงบ้างพี่หมิว
หิวมากค่ะ
เคยมาไหม
ไม่เคยมาข้างแบบเออไม่เคยมาอันนี้แต่เคย
ผมไม่ได้มา
เคยมาแต่ว่าเคยมาแต่ฝั่งนู้นแล้วก็ เข้ามานิดเดียวแล้วก็ออกเลย
เดี๋ยวว่าจะพาพี่หมิวไปดูน้ำตกเหวสุวัต นะแล้วก็
อืม
ไป อ่างเก็บน้ำมอสิงโตอาจจะนั่งเล่นกินขนมที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยลงไปกินอะไรอย่างงี้นิดนึง
อืม
เรียวซื้อขนมมาด้วยแล้วก็จริงๆผมอยากขึ้นไปเขาใหญ่เขาเขียวนะ แต่ดูกันอาจจะวนกลับไปขึ้นเขาเขียวนิดนึง ตอนลงไป ไปเริ่มนึกความหลังหน่อย เพื่อนผมเคยเกือบเวสป้าหงายท้องที่เขาเขียวตรงทางขึ้นโค้งสุดท้ายครับไปเบิ้ลคลัตช์ไงทางมันชันหน้ายก อยู่อยุธยามีอยู่คนเดียวแหละห้าวๆหน่อยเอียงซ้ายขี่รถอะไรเงี้ย ไปก่อนนะกินข้าวก่อนนะครับ
ตอนนี้นะอืม
อะไรนะ โอ้ย เปลี่ยนไปมากไม่ได้มาเกือบ ยี่สิบ กว่าปีโอ้ ลำตะคอง ข้ามสะพานแขวนฝั่งนู้นก็มี แบบมากางเต็นท์ ไม่ไกลครับจากกรุงเทพครับ ก็ สบายสบายคือโดยประมาณของรายการกางเต็นท์ลำตะคองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมากางเต็นท์เนี่ยก็ได้เลยครับผมก็ใช้เวลาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งครับอ่าไม่ว่าจะกินข้าวเดินรำลึกความหลังครับเคยกางเต็นท์กันนะตรงนี้เคยเสียงดังจนเจ้าที่แทบจะไล่ลงจากเขาใหญ่ครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับเด็กๆครับอย่าปฏิบัติตามนะครับตอนนั้นคือวัยรุ่นครับก็กำลังคะนองกันครับก็ไปกันต่อไปที่น้ำตกเหวสุวัตต่อครับเพราะว่าหมิวไม่เคยไปครับ
แล้วนี่ก็
ไป เรามาอยู่อีกจุดหนึ่งแล้วครับเป็นน้ำตกเหวสุวัต เราจะ พาไปดูความยิ่งใหญ่อลังการน้ำตกเหวสุวัตเคยมาไหม
ไม่เคย
อืมโหเที่ยวคันนี้สวยจังฮอนด้า ไปดูกันไปดูกันนะครับ เป็นไงบ้าง ไงบ้าง
จะเหนื่อยไหมตอนขึ้น
ชันจัด ชันจัด ตอนลงมาแล้วตอนขึ้นเลยดิ ห้ามเล่นน้ำนะครับห้ามเล่นน้ำนะครับทุกคน ป่ะ โอ้ย ใหญ่ว่ะสวยไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนเดิมอ่ะ โอเค ป่ะ เขาล่มดีกว่าเขาล่มต่อ โอเคมาแล้วเราขึ้นมาอยู่บนเขาเขียวแล้วครับ ก็ คิดถึงเพื่อนๆเลยแต่ก่อนนะแต่ก่อนตอนเด็กๆผมเอไออาร์ก็เขาเขียวเขาเขาใหญ่เขาเขียวเขาใหญ่เขาเขียวอย่างเงี้ยขี่เวสป้ากันมาครับ ก็จะมีอยู่โค้งหนึ่งครับสยามเกือบหน้าหงายว่าเบิ้ลคลัตช์เวสป้านะครับสปินเกือบหน้ายกนะครับสยาม ที่ขับเต่าเขียวอยู่อยุธยาครับตอนนี้ก็ต่างกว่ายี่สิบปีครับมีร้านกาแฟวันนี้ด้วยอะโอ้โหโคตรแจ๋วอะ แต่ก่อนขึ้นมาเนี่ยลำบากกับไม่มีอะไรด้วย มีท้องน้ำ เดี๋ยวนี้มีร้านกาแฟด้วย เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับก็ประมาณนี้ มีพี่ๆปั่นจักรยานกันเยอะเลยขึ้นมา มันอยู่บนเขาใหญ่อีกทีนึงอะสวยเนาะผมคิดถึงเพื่อนๆว่ะ คิดถึงทุกๆคนเลยอยากขี่รถกันอีกแบบแต่ก่อนเลยอะ ถึงแล้วเรามาอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำอะไรนะ
อะไรสอนอะไร
ไม่รู้แต่ก่อนมันน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำมอสิงโตนะผมจำได้อยู่สวยมากเลยอะ แล้วเราก็เดินทางมาถึง
ใช่เขาใหญ่
จุด ไฮไลท์ของบนเขาใหญ่นะครับนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำสายสอนหรือที่ผมชินปากที่เรียกว่าอ่างเก็บน้ำมอสิงโตนะครับก็เป็น
แล้วก็ทำเป็นรูปหัวใจด้วยให้ถ่ายรูป
จุดที่คนเนี่ยจะมาชมพระอาทิตย์ตกแสงสุดท้ายกันยามเย็นที่อ่างเก็บน้ำเนี่ยคือบทชิลๆที่สำคัญเนี่ยน้ำเป็นสีเขียวครับถ่ายรูปสวยมากๆครับที่นี่ นี่ขนาดผมอยู่มาตอนมาบานบ่ายโมงนะครับยังชิลขนาดนี้ถ้าเกิดอยู่ตอนเย็นเนี่ย จะชิลขนาดไหนครับก็บรรยากาศอย่างที่เห็นครับ สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มากครับก็ตามที่ผมถ่ายให้ดูเลยครับว่ามันชิลสุดๆครับถ้าใครได้ขึ้นมาบนเขาใหญ่แล้วเนี่ยครับก็อย่าลืมที่จะต้องมาถ่ายรูปแล้วก็มาเช็คอินกันที่อ่างเก็บน้ำสายสอนหรืออ่างเก็บน้ำมอสิงโตเดิมด้วยนะครับ
บังเอิญเจอครับ ทูบาเทอร์ครับโอบเดี๋ยวไปหาโอบการรถเก่าเรานาบักนาบัก
ป่าค่ะ ใช่จริงด้วย
โอบ
ไปโคราชมาวันหนึ่ง
เหรอ
แล้วก็ไปนอน
เห็นไปแคมป์มา
ไปแคมป์ไปแคมป์มาแล้วก็มาขับรถเล่นกันนี่แหละ
กำลัง
ก็เป็นมิตรภาพดีๆครับระหว่างคนเล่นรถ ทิ้งท้ายไว้ที่ภาพของอ่างเก็บน้ำสายสอนไว้ประมาณนี้ครับแล้วเราก็เดินทางต่อไปที่ MidWinter ครับเพื่อไปทานข้าวเย็นครับแล้วก็ชิวๆยามเย็นกันครับ โอเคเราถึง MidWinter แล้วครับคนล้านแปดมากโอ้ยเช็ดก่อน dirty เลนไม่เตือนเลย คนล้านแปดมากกว่านี้ MidWinter โอ้ เดี๋ยวให้พี่บิวนำนะผมไม่รู้ว่าไงบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันพี่หมิวก็มาแบบสวยๆเดี๋ยวรอดูก่อนว่าคืออะไร
อ่า
ครบรอบแต่งงาน
เออ ถือซะว่ามาเที่ยวของรถแต่งงานแล้วกัน ที่ฉวยโอกาส
Merry Christmas
ขอบคุณครับ
ก็คือหิวหิวมาก
ลมอย่างแรง
แล้วลม พิซซ่า
แฮมล้วนๆเลย โอ้ น่าสนใจมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก และเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันข้างในนะ
ใช่ กินข้าวแล้วมีพลังแล้ว
อืม เดินเล่นดูว่ามีอะไรบ้างดีกว่า ข้างในนะ
เอ๊ะ สวยอ่ะ
สวยมากที่นี่ แล้วเราก็มาอยู่ที่จุดหมายสุดท้ายของเราในวันนี้นั่นก็คือที่ MidWinter นะครับ ก็ บรรยากาศของ MidWinter เนี่ยยามเย็นเนี่ยสวยงามมากครับ แล้วก็ชิลๆสุดๆครับ มีร้านอาหารขายด้านนอกครับ ก็จะมีทั้ง After You มีทั้งฮอทดอกให้กินนะครับ แล้วก็จะมี เอ ที วี ให้เล่นด้วย มีกิจกรรมต่างๆ มียิงธนูนะครับ แล้วก็ยังมีตลาดชิคๆเนี่ย อย่างที่เราถ่ายภาพดูครับ ก็จะมีของหลากหลายเลยงาน craft งาน handmade นะครับ
เพื่อนตั้งแต่
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าน้ำหอม
อนุบาล แล้วก็
ครับ อันนี้เป็นเพื่อนหมิวนะครับตั้งแต่
มหาลัยก็ที่ที่เดียวกัน
ตอนเรียน ด้วยกันนะครับ แล้วก็ มีอะไรกันแบบผมชอบร้านหนึ่งมากเลยเป็นรองเท้า เป็นรองเท้า New Balance ครับ แต่ว่าเขานะเอามา mix แบบ เอ่อเย็บผ้าลงไปครับ ให้มันเพิ่มลวดลายเข้าไปครับ สวยมากครับ อันนี้ผมชอบสุดๆครับผม แล้วก็ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ เหมาะกับครอบครัวที่จะมานั่งทานข้าวครับ ก่อนที่จะกลับกรุงเทพกันไปทำงานต่อครับ เหมาะกับการชาร์จพลังของเราครับ ก่อนที่จะไป
เขาชอบร้านนี้มากเลย
ทำงานกันต่อในวันต่อไปครับผมนี่ใช่ไหมก็ตามนี้ครับ
ของน่ารักมาก
ฝากไว้ครับกับ ohhoโตสิบด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ครับ แล้วกด subscribe พวกเราด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ วันนี้ลากันก่อนครับ บ๊ายบาย